พระโสดาบันและสังโยชน์ได้3ข้อมีสามจำพวกภิกษุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สามเป็นผู้สัตว์ตักกัดตูปปรมะยังต้องท่องเที่ยวไปในพบแห่งเทวดาและมนุษย์อีกเจ็ดครั้งเป็นอย่างมากแล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกได้หรือว่าภิกษุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สเป็นผู้โกลังโกละ จกต้องท่องเที่ยวไปสู่สกุลอีกสองหรือสามครั้งแล้วย่อมกระทําที่สุดแห่งทุกได้หรือว่าภิกษุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยตสามเป็นผู้เป็นเอกพีชีคือจะเกิดในภพแห่งมนุษย์อีกคนเดียวเท่านั้นแล้วย่อมกระทําที่สุดแห่งทุกได้พุทธวจนะหมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดเล่มที่สองคู่มือโสดาบัน หน้าที่สามสิบ